สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วค่ะกับคลิปส่องชีวิตคนคุยเก่าคนรักเก่านะคะอันนี้จะเป็นของชาวธาตุไฟนะคะ ชาวธาตุไฟได้แก่ราศีอะไรบ้างเนาะราศีเมษราศีสิงห์และราศีธนูค่ะ ช่องนี้จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทยนะคะ แต่ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณดูในโหราศาสตร์ไทยแล้วมันใช่คุณ คุณก็ดูช่องนี้ได้เช่นกัน จากการที่ลองทำคลิปไป EP 1 แล้วรู้สึกว่าได้รับความสนใจพอสมควร เพราะฉะนั้นเราก็เลยมี EP 2 กันเกิดขึ้นนะคะ ไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ มีคนเลือกกองไพ่ no no กองนี้เป็นความคิดความรู้สึกของคุณและกองนี้เป็นความคิดความรู้สึกของเขาเท่านั้นเอง คุณแค่ฟังฟังไปนะคะ เป็นเรื่อง random ฟังขำๆ ฟังเพื่อความบันเทิงไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้อง take serious นี่อาจจะไม่ใช่หน้าไพ่คุณ เพราะนี่ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวและนี่เป็นคลิป random ของใครก็ไม่รู้ ในชาวธาตุไฟนะคะอ่ะขอไพ่พลังงานหลักความรักความสัมพันธ์ของคุณกับคนเก่าของคุณหน่อยค่ะชาวธาตุไฟไพ่เดวิลนะ ยังตัดกันไม่ได้ 100% ในความสัมพันธ์นี้ หรือเปล่า คู่กรณีคุณอาจจะเป็นชาวราศีมังกรได้ ขอไพ่สถานการณ์ในอดีตหน่อยนะคะ เด็กถือถ้วย เจ็ดไม้เท้าค่ะ Magician ค่ะ แล้วไพ่10ดาบ มองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดั้งเดิมมันเคยชอบมากๆ เคยรักมากๆ เคยทุ่มเทหนักมากๆอะนะ ไพ่ให้เดวิลหน่อยนะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยมัน ใช่ มันได้รับการปิดกั้น ได้รับการ friend zone ได้รับความสัมพันธ์ที่มันไม่สมดุล บางคนโดน friend zone บางคนไปเจอความสัมพันธ์ที่เขามีคู่อยู่แล้ว มีเจ้าของอยู่แล้วด้วย หรือบางคนไปเจอความสัมพันธ์ที่คุณไปเจอคนไม่มีใจทำอะไรก็ผิด อะไรแบบเนี้ย แล้วมันทำให้ความสัมพันธ์นี้เจ็บหนักมาก มันให้10ดาบอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ คุณพยายามทลายกำแพงกับคนที่เขาปิดประตูล็อกกลอนใส่อะ แล้วมันเลยทำให้ความสัมพันธ์ถึงแม้เราจะชอบเขามากแค่ไหน crazy เขามากแค่ไหน วางแผน create ในการเข้าหามากแค่ไหน มันเจ็บ มันไม่เป็นไปตามแผนที่คุณอยากได้ อุตส่าห์สู้ลงทุนหลายด้าน ขอไพ่สถานการณ์ปัจจุบันหน่อยค่ะ คุณและเขาเป็นยังไง Empress Death <coughs> The Moon และไพ่ The Lovers ความสัมพันธ์นี้ถ้าในกรณีที่เป็นคนมีคู่ชีวิตแล้วแน่นอนมันมีการเลือกคู่ชีวิตตัวเองนั่นแหละนะคะ หรือบางคน เป็นเรื่องของตัวเอง แต่เขาไปเลือกคนที่เข้ามาใหม่ในความสัมพันธ์ไปเป็นคู่ชีวิตได้เช่นกัน แต่ที่ชัดเจนคือมันมีการจบสถานะบางอย่าง เพื่อไปเริ่มสถานะบางอย่างสาเหตุมันมาจาก choice ไม่ว่าสภาวะนี้จะเกิดกับคนที่โสดหรือคนที่ไม่โสดนะ แต่เรื่องราวที่มันทำให้ต้องหันหลังจากกันไปอ่ะ เรื่องของ choice 1 ตัวเองถูกวางไว้ในฐานะ choice หรือ 2 ตัวเอง ไม่ได้เป็น choice คำว่าไม่ได้เป็น choice คืออะไร คือบางคนไม่อยู่ในสายตาด้วยซ้ำไป มันเลยเป็นสถานะของคนที่อึดอัดอะไรอยู่แบบนี้ คุณรู้สึกยังไงกับเขาอะคะ คุณรู้สึกไงเขาชาวธาตุไฟ คู่กรณีคุณเป็นพิจิกได้เป็นมีนได้นะ เป็นมิถุนได้ด้วยนะคะ Emperor เผด็จการจริง 8 ดาบ 5 เหรียญ แล้วก็ไพ่ The Fool คุณไม่เคย control คนคนนี้ได้เลยนะ ตัวเขาเองค่อนข้างมีผนัง มีกำแพง มีอะไรก็ตามที่เขาสร้างขึ้นมาโบก ขึ้นมาป้อง ปราการของเขาอะค่อนข้างหนามากนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยฟังคุณสักเท่าไหร่ คุณอยู่ใกล้เขาแล้วคุณสัมผัสได้ถึงความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ เจียมตัวเล็ก ตัวเล็กนิดเดียวในความสัมพันธ์เนี้ย คนที่ได้หน้าไพ่นี้ซึ่งไม่รู้เป็นใครในชาวธาตุไฟนะ น้อยเนื้อต่ำใจมากค่ะ และปัจจุบันคุณ เลือกที่จะออกจากความสัมพันธ์นี้มาแล้ว พยายามที่จะปลดแอกตัวเองไม่คิดถึงไม่อะไรแล้ว แต่พี่ว่ามันยังไม่ได้ 100% จากหน้าไพ่แล้วอะมันยังคง เมื่อมองย้อนหันกลับไปนึกถึงมันไม่ใช่ความรู้สึกที่มันไม่รู้สึกอะ มันยังรู้สึกแล้วมันเมื่อรู้สึกนึกถึงทีไรบางคนมีความรู้สึกว่า ถ้ากลับไปได้นะ ขอเลือกไม่รู้จักเลยจะดีที่สุด เพราะมันลืมยากมาก ความสัมพันธ์เนี่ย ไหนมาดูหน่อย แล้วเขาล่ะ เขารู้สึกยังไงกับคุณชาวธาตุไฟ ขอไพ่พลังงานหลักให้เขาหน่อยค่ะ ชาวธาตุไฟเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ สถานการณ์ ไพ่พลังงานหลักนะ เอามาหน่อยนะ 9ไม้เท้า เขาก็ ทุกครั้งที่เขาเข้าหาคุณนะมันต้อง มีการระมัดระวังตัวเองมากๆ ส่วนหนึ่งคือมันมีคนมีกำแพงในความสัมพันธ์อย่างที่บอก และอีกส่วนหนึ่งคือมีความรู้สึกว่าถ้าเข้าผิดที่เข้าผิดเวลาเนี่ยมีปัญหาแน่นอน แล้วเขา ไม่รู้จะทำอะไรในความสัมพันธ์นี้ พี่มีความรู้สึกเขาค่อนข้างเหนื่อย ขอไพ่ให้ เขาหน่อยสิเขารู้สึกยังไงกับคุณคะชาวธาตุไฟ ไม่สิชีวิตเขาตอนนี้เป็นไงมั่ง ชีวิตเขาตอนนี้เป็นไงมั่งคะ เขาคนนั้นของคุณชาวธาตุไฟ หนึ่งเหรียญมีการเริ่มต้นใหม่เนาะ อาจจะเป็นงานอาจจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ซุ่มเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอ่ะหนึ่งเหรียญ7ดาบอ่ะ6ดาบโอ้ sorry ขอโทษนะคะ แล้วก็ไพ่เด็กถือดาบพี่มองว่าเขากำลัง วางแผนทำอะไรสักอย่างนะ ในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆซึ่ง วางแผนในการเดินไปหรือวางแผนในการเดินกลับก็ได้แต่อยู่ในช่วงการสังเกตการอยู่ ในการเริ่มต้นอะไรบางอย่างจะเริ่มอะไรหรอไหนดูซิขอไพ่หนึ่งเหรียญหน่อยค่ะเขาจะเริ่มอะไรคะ7ดาบ7ดาบ7ดาบเห็นอะไรไหมทุกคน ไพ่บอกเขาซุ่มแกก็ยังไปดูเขาอีกนี่ อะไรประมาณนี้ ในเหรียญน่ะ7ดาบในเหรียญ แล้วก็8ดาบ เหรียญ เหรียญ มือถือเหรียญกันเลยอีกหน่อยได้ไหม ซุ่มอะไรอะ ซุ่มการติดต่อสื่อสารกับใครสักคนหนึ่ง ที่มีกำแพง ที่มีความรักให้กันใครสักคนที่มีความรักให้กันที่เป็นคนน่าจะนิสัยดีน่าจะน่ารักน่าจะเป็นคนที่เหมือนจะเคยคุยกันรู้เรื่องแต่ก็ไม่รู้เรื่อง แล้วก็ อาจจะมีเรื่อง choice เข้ามาอย่างที่บอกแหละเป็นหนึ่งใน choice ในชีวิตเขาอะนะคะ ก็มีแผนที่จะติดต่อคนคนนั้นไปซึ่งคุณหรือเปล่าก็ไม่รู้แหละ แต่ว่ามา แล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ ธาตุไฟ คนคุยเก่าคนรักเก่าของคุณเขารู้สึกยังไงกับคุณ Queens ถือไม้เท้า The Fool มี The Fool ขึ้นมาทั้งสองฝั่งเลยนะ7เหรียญ และไพ่หนึ่งไม้เท้า คุณน่าจะเป็นคนที่เริ่มต้นใหม่ไปแล้วอะ เริ่มต้นใหม่ไปแล้วมีงานใหม่ไปแล้วโฟกัสสิ่งใหม่ๆในชีวิตไปแล้วอะค่ะเขารู้สึกว่าคุณแทบที่จะมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตแล้วด้วยซ้ำไป ขอไพ่ให้7เหรียญหน่อยสิ7เหรียญคืออะไรในที่นี้7เหรียญคืออะไรคะ โอ้โอ้โอ้ขอโทษนะคะทำไมกล้อง ขอไพ่ให้7เหรียญนะคะ7เหรียญคืออะไรคะ 1ถ้วย เอ้ย ทุกคน 10ถ้วย 3ดาบ ความสัมพันธ์เนี้ยถ้ามันไม่ได้มีเรื่อง third party นะ พี่มองว่ามันคงเคยมีเรื่อง crack กันในเรื่อง ความสัมพันธ์ที่มันแตกหักกันเพราะว่าเรื่อง choice เนี่ยแหละ แต่ว่าเนี่ย มันเป็นไพ่ Death ใต้สำรับ มันจบกันไปเพราะว่าเรื่อง choice เรื่องรักสามเศร้า แต่เขากำลังคิดอยู่ว่า อยากจะ มาขอโทษคุณดีไหม อยากจะคุยดีไหม อยากจะเริ่มต้นใหม่ดีไหม เพราะตัวคุณเองก็น่าจะดูรอดปลอดภัยไปแล้วนะคะ พี่ไม่รู้ว่าเมื่อกี้คลิปมันเริ่ม เบลอๆไปตั้งแต่ตอนไหนขออภัยด้วยพอดีไม่ค่อยได้มองกล้องมองที่โต๊ะ แต่เราก็จะไปกันต่อเลยแล้วกันนะคะ ไหนดูซิแล้วเขาอยากกลับมาหาคุณไหม เอาจริงๆ เขาอยากกลับมาหาคุณไหม ชาวธาตุไฟ คนคนนั้นของคุณอะ ไนท์ถือไม้เท้า สี่เหรียญมาสิ แต่บล็อกเขาอยู่ปะล่ะ Wheel of Fortune ไพ่ Tower อยากกลับมานะคะ อาจจะปุบปับกระทันหันเลยก็ได้มาให้ช็อกมาให้ตกใจ กลับมาทำไมอะจ๊ะ กลับมาทำไมคะ ขอไพ่หน่อยค่ะ เขากลับมาทำไมคะ King ถือดาบ 8ไม้เท้า เขามีอะไรอยากพูดกับคุณน่ะ 10ดาบ Strength เรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ที่คุณเจ็บเขาก็เจ็บ ก็คงเป็นการแชร์ความรู้สึกให้รู้ว่าแบบ อดีตที่ผ่านมามันไม่ใช่อาจจะเป็นตัวคุณคนเดียวที่เจ็บ แล้วทำให้ความสัมพันธ์นี้มันจบตัวเขาก็เจ็บเหมือนกัน นะคะ แต่คิงถือดาบเป็นคนที่ตั้งใจทำอะไร แล้วก็คนที่คุณดีลด้วยเป็นคนที่เงียบๆ แต่ถ้าได้พูดคือเหน็บแนมประชดประชันเก่งมาก คิดให้ดีนะว่าจะ ให้คนคนนี้กลับมาทำให้คุณเจ็บใจอีกครั้งดีหรือเปล่านะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุลมได้ มิถุนตุลกุมได้ด้วยนะ หน้าไพ่ค่อนข้างเป็นดาบนะ เขามีคนใหม่ไปหรือยังนะคะ Empress 6ถ้วย Chariot 3ดาบ คนเนี้ย มันไม่ใช่คนใหม่ มันเป็นได้แค่2เคส 1 มีคนในชีวิตเขาอยู่แล้ว แค่นั้น กับอีกเคสหนึ่งคือเขากำลังจะกลับไปหาคนในอดีตของเขา ซึ่งเขาเล็งแลแล้วว่าน่าจะเป็นคนที่ ดีแล้วเหมาะกับเขากำลังกลับไปหาแต่คนนั้นก็เป็นคนที่ทำให้เขาเสียใจเช่นกันเป็นคนที่ทำให้ตัวเขาเองมีความรู้สึกว่าที่มันเสียใจเพราะทัศนคติมันต่างกันเป็นชาวต่างชาติได้นะคนไทยในต่างแดนได้นะเป็นคนที่ปัจจุบันแล้วมันไม่ค่อยเข้ากันสักเท่าไหร่แล้วความสัมพันธ์มันทุลักทุเลมาตลอดทางอะนะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณไหมคะ The Star นะ King ถ้วยนะ สองไม้เท้านะบอกแล้วมันไกลๆกันจริงๆ10ไม้เท้า ถ้าเป็นไปได้ในเรื่องราวบางอย่างในความรักความสัมพันธ์ถ้ามันเจ็บกันมากอะไรกันมากอยากให้เททิ้งลงไปแล้วเหมือนแบบทำความรู้จักกันใหม่แล้วปรับทัศนคติในความรักความสัมพันธ์นี้กันใหม่ ให้ดีมากขึ้น อือฮึ มีคนตัวเขาเองก็อยากจะพยายามในความสัมพันธ์นี้เหมือนกันระยะทางความห่างไกลมันทำให้ฉันคิดถึงเธอเพลงเก่า สักกระท่อนหนึ่งเนี่ยแหละ อ่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์หน่อยค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟนะคะ คุณและเขานะคะ ไพ่ Chariot เนี่ยมันกำลังมีคนเดินทางมาหา อาจจะไม่ได้เดินทางก็ได้ติดต่อสื่อสารก็ได้ถ้าอยากคุยก็ไปปลดบล็อกนะถ้าบล็อกเขาอยู่อะ แต่ถ้าไม่อยากคุยก็บล็อกไปเถอะ <laughs> เอาที่เราสบายใจ The Chariot นะคะ ไพ่ The Sun นะ แล้วก็ไพ่9ไม้เท้าแล้วก็ไพ่ Tower แนวโน้มความสัมพันธ์เนี้ย ในบางคนเนี่ยมันจะมีการที่ยังรู้สึกถึง สภาพ ความพังในอดีต แล้วยัง ไม่กล้าที่จะรับความสัมพันธ์นี้แบบเต็มๆยังแบ่งรับแบ่งสู้อยู่ ยังมีความรู้สึกว่า มันยังคงจำความเหนื่อยของกันและกันในอดีตได้ จะมีคนมาหาแหละติดต่อมาอย่างปุบปับกระทันหันไม่ได้ทันตั้งตัวแต่ว่า มันจะมีคนที่ถ้ารู้ตัวไว้ล่วงหน้าแล้วตั้งสติได้ ก็จะมีวิธีค่อนข้างรับมือได้ค่อนข้างดีแล้วก็อาจจะเบรกความสัมพันธ์นี้แบบใจเย็นช้าก่อนอะไรประมาณนี้ไว้ได้ แต่ว่าก็เตรียมตัวไว้นิดนึงนะคะ เพราะว่ามันมีเกณฑ์ ที่หลายๆคนจะได้มีการวนกลับมาอีกครั้งกลับมาแล้วดีไหม ถ้าได้ติดต่อกลับมาแล้วจะดีไหมความสัมพันธ์เนี่ยคุณกับเขา เด็กถือดาบนะคะมีคนตั้งดาบจริงด้วย9เหรียญนะ Wheel of Fortune นะ แล้วก็ ไพ่9ถ้วยค่ะแต่ว่ามันจะเป็นความสุขค่ะ มันจะเป็นความสุขมันจะเป็นอะไรที่เหมือนแบบ ขอประวิงเวลาไว้ให้อยู่ในระยะ ด้วยกัน ไปก่อน เป็นแบบนั้นเพราะว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ ณ เวลาเนี้ยสะดวกสบายใจที่สุดคือโสด แต่ว่าสามารถถือความสัมพันธ์นี้ไว้ได้ นะคะ สามารถถือความสัมพันธ์นี้ไว้ได้ ถ้าในกรณีที่เป็นคนที่มีคู่ชีวิตแล้วบอกเลยว่า คุณกำลังได้เจอคนที่เรียกว่าเจ้าชู้อีกครั้งหนึ่ง แล้วตัวคุณก็จะต้องโสด เพื่อเขา เป็นฟีลประมาณนั้นเนาะ ไพ่แนะนำอะไรบ้าง มีไพ่สกอล่าขึ้นมาความสัมพันธ์นี้มันขาดการเรียนรู้ซึ่งกันและกันอยู่อะ มันยัง รู้จักกันไม่เต็มที่ แต่ว่ามันก็ไม่มีใครเป็นเด็กแล้วแหละ มันโตๆกันแล้ว ความสัมพันธ์นี้สามารถกลับมาเป็นเพื่อนกันได้นะคะ ในบางคนหรือเป็นความสัมพันธ์ที่มันเป็นรู้จักกันเหมือนเพื่อนกันมาก่อนแล้วอะนะ มันถ้าในหลายท่านเนี่ย มีภาวะการบล็อก การปิดกั้นหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย สิ่งเดียวที่ส่งมาได้คือโทรจิตแต่ทุกคน มันจะไม่มีการติดต่อมานะ ถ้าสมมติตัวเราเองไม่ได้เปิดช่องทางไว้ให้เขาสามารถติดต่อได้ บางท่านไม่ต้องรอ ในกรณีที่ความสัมพันธ์ที่มันจบไปนานมากๆแล้ว อันนั้นแนะนำเลยนะคะ ปล่อยวาง ปล่อยวาง เลิกคิดคนนี้ไปเลย แล้วก็มองหาความสัมพันธ์ใหม่ไปได้เลยนะ บางไพ่บางใบบอกงั้น มีความสุขให้ได้อยู่กับตัวเอง สุขให้ได้อยู่กับครอบครัว สุขให้ได้อยู่กับเพื่อนฝูงของเรานะคะ และความสัมพันธ์นี้จริงๆมันไม่ใช่โชคร้ายหรอก ทำไมมันไม่ใช่โชคร้าย มีไพ่เก้าถ้วยขึ้นมา ขยายสิ เด็กถ้วย คิงเหรียญ เพราะบางคนน่ะ มันทำให้ตัวเองได้รู้ว่า วันหลังอ่ะ ควรที่จะ มอบความรักให้กับคนประเภทไหน มันเลยทำให้เรียกว่าไม่ได้โชคร้ายซะทีเดียว มันก็คือสามารถทำให้คุณได้เรียนรู้ แล้วก็มีประสบการณ์เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์มากขึ้น นั่นเองนะคะ เป็นการสอนได้ในแง่หนึ่งนั่นเอง แล้วก็คำแนะนำเพิ่มเติมที่ไพ่อยากจะมอบให้ไพ่ Bird กับไพ่ Choice แน่นอนชีวิตของคุณเนี่ย ถึงแม้หลายๆคนพยายามที่จะก้าวเข้ามา ให้ความหวังดี แต่ที่เหลือนอกจากนั้นแล้วที่ตัวคุณเองต้องทำคือคุณต้องเลือกด้วยตัวคุณเองไพ่ Choice มันขึ้น คุณเลือกได้ คุณเลือกได้ที่ฟังการซาวเสียง หรือคุณเลือกได้จากการที่ เป็นตัวของตัวเองได้ มันแล้วแต่คุณ แต่ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าตรรกะคุณช่วงนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ปรึกษาเพื่อนที่ไว้ใจได้นะคะ ลองหาเพื่อนปรึกษาเพื่อนที่ไว้ใจได้ แล้วก็ลองเลือกคนที่คุณมีความรู้สึกว่าเขาน่าจะไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับเรื่องนี้อะ ถ้าไม่รู้จะปรึกษาใครปรึกษาพี่ได้นะคะ ขอบ <laughs> คุณค่ะ ขายของเล็กน้อย นะคะ จบไปแล้วกับการอ่านดวงความรักนะคะ ส่องชีวิตคนรักเก่าคนคุยเก่าของชาวธาตุไฟนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับการกด subscribe กดไลค์ คอมเมนต์นะคะ ก็ถ้าใครยังไม่ได้กดพี่ฝากกดด้วยนะคะ ฝากกดให้นิดนึงนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องนี้นะคะ รายละเอียดการดูดวงส่วนตัว มุมบนขวามือเลยค่ะ แอดไลน์มานะคะ เดี๋ยวดูให้ค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ รักษาสุขภาพด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ